วันนี้ อย่าไปว่านายกเยอะ ไอ้ว่าว่านายกได้หรอกนะแต่ว่าวันนี้ มันต้องตำหนิตำรวจ นะว่าตำรวจไปทำอะไรอยู่ ผบ.ตร.ไปอยู่ไหน นะรองผบ.ตร.ที่คุมงานด้านนี้ไปอยู่ไหน นะไปทำอะไรอยู่อ่ะ นะคือพี่พูดมาตั้งเป็นอาทิตย์แล้ว ก็ยังไม่เห็นผบ.ตร.ขยับไม่เห็นรองผบ.ตร.ขยับไม่เห็นผู้จัดการไซเบอร์ขยับนะ ทั้งที่ พวกเหล่านี้มันต้องเป็นมือขวาของนายกอะนะครับนะแต่ถามว่าทำอะไรอยู่อะผบ.ตร.อยู่ไหนยังไม่รู้เลย ถูกไหมครับวันนี้ผบ.ตร.ต้องขยับนะเช่น ต้องไปเอาข้อมูลไปประสานข้อมูลกับสถานทูตสหรัฐไปประสานข้อมูลจากเกาหลีใต้ประสานข้อมูลกับสถานทูตอังกฤษ เอาข้อมูลมาไล่ นะ สมมุติว่าชนตอจริงๆ ก็ไม่เป็นไรไอ้ตอเนี่ยไอ้ตอใหญ่เดี๋ยวค่อยคุยกับนายก แต่ไอ้เรื่องการช่วยคนเนี่ยการไปปราบปรามเนี่ยนะมันต้องเริ่มจากอะไรครับวันนี้เราต้องไล่อยู่เลยว่า หนึ่ง เช็คเลยว่า คนไทยที่อยู่ถูกควบคุมในกัมพูชาปอยเปต มีเท่าไหร่ อัปเดตข้อมูลจากที่พี่เคยทำไว้ นะข้อมูลก็อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันไม่อยู่ที่อื่นนะมันไม่ได้หมายว่าพี่ออกมาแล้วเอาข้อมูลหอบตามมาไม่ใช่ นะใครมาก็ทำได้ นะ เออเหมือนกันสมัยในอดีตเนี่ยนะเออพี่เนี่ย โดนเด้งไปอยู่สำนักนายก สองปี นะ ทำเรื่องนี้แล้วก็โดนเด้งไปอยู่สำนักนายกสองปีแล้วกลับมาทำใหม่ ก็ยังทำได้เพราะข้อมูลมันอยู่กับหน่วย นะฮะแต่อย่ามาพูดเลยว่าเอ่อข้อมูลเนี่ยเฮ้ยมันตามตัวพี่ไม่ใช่ มันอยู่กับหน่วย ถูกไหมครับสำนวนสอบสวนมันอยู่กับโรงพัก ไปไล่ไปทำเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดมรรคเกิดผล อันดับแรกวันนี้ ตำรวจหย่อนยานกันนะจนกระทั่งนะคอลเซ็นเตอร์มันมาตั้งฐานในแผ่นดินไทยแล้ว นะ นะตม.ก็หย่อนยาน นะพูดในฐานะเป็นผู้จัดการตม.เนี่ยนะครับมันไม่ไหวแล้ว นะคนร้ายเข้าประเทศมาเป็นเป็นเบือเลย นะโดยเฉพาะอะไรครับนโยบายนายกเศรษฐา สมัยก่อนพี่ก็เรียนนายกเศรษฐาว่า พี่กับผู้จัดการตม.ก็ค้านท่าน ว่าท่านอย่าไปเปิดฟรีวีซ่าหมดแบบนี้นะ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่มีมาตรการในการคัดกรอง คือเราไปลอกแบบมาจาก ญี่ปุ่นได้จากเกาหลีใต้ได้ แต่เราต้องลอกแบบมาส่วนเดียวแต่ไม่ใช่ลอกแบบเข้ามาทั้งหมดเปิดฟรีวีซ่าเพราะอะไรครับ การเปิดฟรีวีซ่าของนายกเศรษฐา โดยลอกแบบมาจากต่างประเทศทำได้ผมยอมรับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ต่างประเทศเนี่ยพอฟรีวีซ่าญี่ปุ่นเกาหลีเขามีมาตรการในการคัดกรอง แต่ของเราเนี่ย มันไม่ใช่คัดกรอง มาปุ๊บชนกันเลย ไอ้จีนดำจีนเทามาปุ๊บจ่ายตังค์เจ้าที่รัฐเรารับจบ ตอนนี้ก็เต็มประเทศไปหมด มันก็เป็นเหตุให้ฐานคอลเซ็นเตอร์มันถึงมาตั้งอยู่ ในแผ่นดินไทยเอางี้พี่บอกเลยนะสมัยพี่รับราชการเนี่ย พี่เรียนท่านนายกประยุทธ์เลยว่าไอ้พวกนี้ยังไงก็ตามนะนาย มันทำในนอกประเทศได้แต่มันไม่มีสิทธิ์มาทำในแผ่นดินไทย นะเพราะพี่เอาตาย นะแต่ถามว่าวันนี้ ผบ.ตร.ไปทำอะไรอยู่ ผู้จัดการรองผบ.ตร.ทำอะไรอยู่ นะแต่แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้ วันนี้ผมเห็นนะคนไปด่านายก มันต้อง ถามว่าผบ.ตร.คุณทำอะไรอยู่ นะแล้วคุณจะไปโยนภาระเหล่านี้ให้ใครคุณจะไปโยนภาระเหล่านี้ให้เลขาสมชเหรอคุณจะไปโยนภาระเหล่านี้ให้ปปงเหรอไม่ใช่มันเป็นหน้าที่ของคุณผบ.ตร.คุณไปไหนคุณทำอะไรอยู่
เนี่ยตอนนี้ชาวบ้านฟังชาวบ้านเอ๊ะแล้วเขาติดอะไรทำไมเขาถึงไม่ทำเขาขี้เกียจหรือเขาจะเจอตัวใหญ่หรือมีความเกี่ยวข้องหรือ
อ้าวนี่ไง พี่ถึงบอกว่า
เนี่ย ชาวบ้าน
เอางี้ การไม่ทำเนี่ยนะผมไม่ได้ว่าใครรับเงินหรือไม่หรือไม่รับเงินนะ ผมถามว่าผบ.ตร.คุณทำอะไรอยู่ นะ ผู้จัดการไซเบอร์คุณทำอะไรอยู่สมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ย ไม่มีกองบัญชาการไซเบอร์นะที่ผมทำผมไปของผมเนี่ย นะแล้วเอากำลังไปไม่กี่คนเอง จับมาได้เป็นหกเจ็ดร้อยอ่ะ แล้วผมช่วยคนไทยกลับมาเนี่ยวันนี้ถ้านับยอดสถิติเนี่ยต้องมี สามพัน กว่า นะฮะเอางี้คนไทยที่ผมช่วยมาเนี่ยคนไทยในประเทศไทยไม่ต้องไปกังวล เวลาผมช่วยมาเนี่ยผมเอามาคัดแยกเหยื่อ โดยใช้รูปแบบของสหวิชาชีพ ตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ คำว่าแยกเหยื่อคืออะไรแยกคนไทยที่ทำชั่วกระทำความผิด คนไทยที่เป็นเหยื่อ นะเราไม่ได้มาโอ๋เขาทั้งหมดนะแล้วเราขยายผลต่อมันถึงจับได้เยอะ แล้วพอสมัยก่อนพี่ยึดทรัพย์ คือเราต้องเข้าใจว่าคนไทยเหล่านี้ เวลาเราจับเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะกลับไปทำใหม่อีก นะแต่ถ้าเราดำเนินคดีเขาตามพรบมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะ เราไม่ใช่ดำเนินคดีเฉพาะความผิดฐานฉ้อโกง ความผิดพรบมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติจำคุกสิบปียี่สิบปี แล้วนำไปแล้วพี่เอาไปยึดทรัพย์อีก พ่อแม่ลูกเนี่ย รถลาม้าใช้ไม่รู้ว่าเงินที่คุณหลอกคนไทยไปผมยึดหมดอะนะแล้วเอาทรัพย์เหล่านี้ไปขายทอดตลาด นะแล้วเอามาเฉลี่ยทรัพย์ให้คนไทยตามเส้นเงิน เพราะนั้นพวกนี้จะสิ้นเนื้อประดาตัวไม่สามารถกลับมา ทำใหม่ได้อีกแล้ว แต่ถ้าคุณจับเขาแบบทุกวันนี้นะจับเขาข้อหาฉ้อโกงหน่อมแนมจับเขาอะไรข้อหาไอ้บัญชีม้า มันก็กลับมาทำอีกอ่ะมันไม่มันไม่สะทกสะท้านนะเพราะเงินมันยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะถูกไหมครับ เหมือนกันเห็นไหมครับวันนี้ เราจะไปพูดเลยว่า ผบ.ตร.คุณจะไปจับสสจับอะไร ผมไม่เชื่อนะคุณจับแบบนี้ให้ได้ก่อน คอลเซ็นเตอร์วันนี้มันอยู่ในประเทศไทยแล้วนะ ฐานมันเข้ามาในเมืองไทยแล้ว ถามว่าถ้ามีการรับผลประโยชน์กันมันจะมาตั้งได้ยังไง นะสมัยก่อนไอ้พวกนี้มึงไม่มีสิทธิ์มาตั้งอ่ะเอาไปดูนะฮะล่าสุดเนี่ย นายเสือจื้อเจียงเนี่ยเจ้าของเชเวโกโกนะที่ผมเพิ่งจับไปที่ผมจับไปเมื่อสองปีสองสามปีที่แล้ว นะคนเนี้ยเป็นคนก่อตั้งเมืองเชเวโกโก นะรวยเป็นหมื่นล้านอ่ะแต่ตอนนี้ผมจับมาติดคุกอยู่ที่ เรือนจำ กรุงเทพเนี่ยแหละ นะเห็นไหมครับเมื่อวานเสือเจี้ยเจียงต่อสู้จนกระทั่งศาลต่อสู้ว่า คำสั่งที่ จะส่งตัวเขากลับไปจีนเนี่ยนั้นไม่ชอบเพราะพวกนี้ไม่ยอมกลับจีนจับไปจีนมหาชีวิตหมด นะศาลรัฐธรรมนูญโชคดีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อวานผมต้องกราบขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญนะครับนะว่าท่านมีคำสั่งเลยว่า คำร้องของเสือเจี้ยเจียงนั้นไม่ชอบ นะก็ตกไป เสือเจี้ยเจียงก็จะต้องถูกส่งกลับไปจีนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น เห็นไหมครับ คือพวกนี้ต้องเรียนนะครับว่าสมัยผมทำงานเนี่ยนะครับ เอางี้ผมจับเสือเจี้ยเจียงเนี่ยนะพวกนี้เสนอละร้อยหนึ่งร้อยล้านสองร้อยล้านนะ แต่ถามว่าถ้าเราไม่มีฮิโอตปะเนี่ยนะ เราต้องเอาเงินในพวกนี้แล้วปล่อยมันกลับไป นะแต่นี้ผมนี่เป็นคนจับเสือเจี้ยเจียง นะเออนะครับเพราะฉะนั้นเอางี้ วันนี้เงินมันมหาศาล นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าใครรับเงินนะแต่ผมพูดเป็นหลักการแล้วว่าถ้าไม่มีการรับเงินกันเนี่ยไอ้พวกนี้มันอยู่ไม่ได้
ที่ตั้งที่ที่ที่บอกว่ามาตั้งในไทยนี่เพราะอะไร
คือแน่นอนมันตั้งในกรุงเทพในปริมณฑลเพราะอะไรครับมันไม่มีทางไปตั้งเอ่อยะลาปัตตานีอุดรหรอกเพราะมันต้องตั้งในพื้นที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรง
อืม
เอาถามว่า เห็นไหมครับกัมพูชามีตั้งอยู่สามจุด ศรีอนุวิลพนมเปญปอยเปต มันไม่ไปตั้งในเมืองไกลหรอกเพราะมันไม่มีอินเทอร์เน็ต นะฮะ แล้ววันนี้ อย่าไปพูดเลยว่า ตัดเน็ตตัดไฟ มันเป็นวาทกรรม ผมทำมาหมดแล้ว มันไม่มีอยู่จริงไอ้คำว่าตัดเน็ตตัดไฟเนี่ยมันมันเป็นนิทาน เพราะมันมี มันมีการส่งกันอยู่ นะ วันนั้นผมก็ขอให้ตัดเน็ตตัดไฟก็ไม่ตัดไม่ตัดผมก็ข้ามไปเอง เอางี้มันไม่มีคนบ้าแบบผมแล้วที่ผมนำกำลังข้ามไปจับต่างแดนถึงขนาดสิบประเทศนะแต่ผมก็ดีใจว่าวันนี้เรื่องที่ผมปิดทองหลังพระเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะวันนี้มันกลายเป็นประเด็นร้อนแล้ว คือวันนี้ ท่านนายกเนี่ยไม่ต้องไปตั้งซุปเปอร์บอร์ดเลยเลยนะ สั่งไอ้ผบ.ตร.เนี่ย มึงไปทำ เพราะมีทั้งผบ.ตร.ก็มีกลไกอยู่แล้วมีศูนย์ปราบมีทั้งกองบัญชาการไซเบอร์มีทั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอยู่แล้ว มึงต้องไปทำ แต่ท่านนายกไม่ต้องไปตั้งซุปเปอร์บอร์ด เห็นไหมพอวันนี้ท่านนายกไปรับขี้ไว้เอง เต็มกางเกง วันนี้ต้องบี้ไปไอ้ผบตรมึงทำไม่ยังถ้าผมเป็นนายกนะ เรียกผบตรมาคนเดียวเลย อ่ามึงจะทำกี่โมง มึงไม่ทำกูปลดมึงแน่ อ่ะมึงเอากำลังออกไป ไปจับข้ามแดน ไหนคอลเซ็นเตอร์อยู่ไหนมึงเอาผลงานมาให้กูทุกอาทิตย์เอางี้มึงเป็นผบตรใช่ไหมมึงต้องเอาผลงานมาแสดงให้กูเห็นเนี่ยทุกวันพฤหัสนะแล้วไม่ใช่แบบจับบัญชีม้านะ อ่าเนี่ย ท่านนายกบี้แค่นี้จบแล้ว ไม่ต้องไปสร้าง super board แล้วผมก็มองว่า ทุกคนเขาพูดไม่ได้ เลขาสมชเลขาปปงเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมกูต้องมาเดือดร้อนวะ ก็ในเมื่อมันเป็นงานหลักของมึงอะของผบตร เห็นไหมฮะเนี่ยผมมองว่า วันนี้ ท่านนายกไปทำแบบนี้นะครับ ท่านนายกก็ศูนย์สนิท ถูกไหมครับกำลังเรตติ้งดีเรื่องชายแดน เจ๊งเลย รัฐมนตรีศรีศักดิ์เพิ่งไปโต้ที่ต่างประเทศมาเรตติ้งพุ่งจูดเลยพอมาเรื่องนี้จมดิ่ง จมดิ่งเพราะอะไรก็เพราะผบตรเขาไม่ขยับ ถูกไหมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News